สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดียามเช้านะคะเนาะ เอาบัดนี้ก็ มื้อนี้สีดำให้ดำหน้าเนาะพี่น้องระหว่างที่รอรถไถเพิ่นสิมาไถเนาะก็ ยายจิ๋วก็ไปจูงงัวลงมากินหญ้าเนาะสะออนหญ้าพี่น้องเบิ่งดูค่ะ หญ้าหลายๆไปจูงงัวเถ่าพ่ออยู่เทิงบ้าน มาถึงแล้วเขาก็ จัดการเลย ระหว่างที่ว่างๆนี่บัดนี้ยายจิ๋วก็สิ อ่าหาหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะบัดนี้อ่า มาเบิ่งกอหน่อไม้น้ำกันจ้าเนี่ยหาหน่อไม้เนี่ย หน่อไม้ไผ่เลี้ยงที่ยายจิ๋วเลี้ยงไอ้ปลูกไว้เนาะพี่น้อง ทั้งหมดก็มีสิบสามกอละพี่น้องแต่ว่ากอที่กินประจำนี่ก็คือ มีอยู่เก้ากอพี่น้อง กอปลูกใหม่นี่มีอยู่สี่กอเนาะ อ่ามีอยู่สี่กอ พอได้กินอยู่พี่น้องยามฝน ตกอันนี้ก็บักนาวเนาะพี่น้องเนาะเก็บเอาหน่วยแก่มัน นี่พี่น้องหลังจากทำความสะอาดไปแล้วแน่เนาะส่วนหนึ่ง เพราะว่าเฮาสิมาไถหน้าเออแล้วเฮาสิมาดำหน้าเนาะก่อนที่เพิ่นสิไถนี่ ต้องเฮาต้องจัดเก็บ งามหน้าเนาะเทื่อมีงาใหม่งาไหลเนาะพี่น้องเนาะ ระหว่างที่รอกะซับหน่อไม้ไปก่อนเอาขึ้นไปกินสองวัดแล้วล่ะพี่น้องโอ้ยออกดีหลายพี่น้องหน่อไม้ไผ่เลี้ยงเด้อ ช่วงนี้ฝนกำลังตก พยากรณ์อากาศว่า มันสิเริ่มตกหนาเนี่ย หลังจากผ่านกลางเดือนไปแล้วมันสิแม่นคือความเขาเจ้าบ่ จ้ะยายจิ๋วกับฟ้าวเนาะ ฟ้าวน้ำน้ำฝนพี่น้องมันบ่หงจักเทื่อย่านกล้าแก่กะย่านมานี่เทิง เออเฮ็ดแล้วแล้วกะสิ ไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะหาเงินหาคำตัวบัดนี้ จ้า ทุ่งนั่นก็แล้วแล้วล่ะ ทุ่งนั่นแล้วแล้วถาน้ำ อึดน้ำคือกันพี่น้อง เพิ่งจะตกมาสองเทื่อนี่ล่ะพี่น้อง สองเทื่อกะ แห้งเทื่อนึง เทื่อนึงกะเมื่อคืนนี่ก็ไปปล่อยพี่น้อง อ้าหน่อไม้เบิ่งดูพี่น้อง บัดนี้ ยายจิ๋วกะบ่ทันได้มีหน่อไม้ส้มเด้พี่น้องปีนี้ เฮ็ดแล้วแล้วล่ะเฮ็ดเฮ็ดแล้วเทื่อนึง ได้ประมาณสองถ้วยแกงกินเมิดพี่น้องเฮ็ดใหม่ๆมันขาวเนาะพี่น้องเนาะ อือหน่อไม้เฮาบ่เอาไว้โดนเนาะมันขาวมันอ่อนมันแซ่บบัดนี้พี่น้องอันนี้ยายจิ๋วก็สิเอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มคือกันจ้ะ มาเบิ่งดูบัดนี้ว่ามันได้จักหน่อพี่น้องมานับเบิ่ง ยามมันออกมันออกสิล่ะพี่น้องหน่อไม้ไผ่เลี้ยงนี่ อันที่กี้ไปซื้อมาสามก่อร้อยเนาะพี่น้องเนาะปลูกเทื่อเดียวพี่น้อง เวลาเฮาสิขยายพันธุ์ที่หลังก็คือ เฮาตัดเอาอยู่ก่อมันนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อว่าสิขยายพันธุ์แบบใดบัดนี้ เอาก่อนสิพาไปเบิ่งการขยายพันธุ์ก็มานับเบิ่งเอาใหม่ซะก่อนว่าได้จักหน่อยพี่น้อง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบป้าดพี่น้อง สิบสอง เนี่ย หนอกำลังพอดีเลยพี่น้องถ้านังเทืออยากดำให้ดำหน้ามันสิยาวกว่านี้เนาะพี่น้องเนาะ จ้าอันพวกล่ำมันนี่กะสมมติว่ามันยาวหลายเฮาก็บ่ตัดแม่นบ่ หน้าแรงหน้าหยังจังซี่ เฮาก็ตัด ตัดไปเฮ็ดข้างบักทั่วก็ได้เด้พี่น้องข้างบักทั่วข้างบักบัวจังซี่เนาะข้างบักอื้อจังซี่ได้พี่น้องแต่ว่ามันสิเป็นล่ำสัน อันตามที่ยายจิ๋วเบิ่งล่ำมันสิคือหน่อไม้สังไผ่เด้พี่น้องแต่ว่าหน่อไม้สังไผ่เฮานี่มันสิยาวเป็นยี่สิบเมตรแม่นบ่แต่ว่าอันนี้มันประมาณ ห้าเมตรนี่แหละพี่น้อง สงสัยก็ยายจิ๋วก็มักสิเอิ้นว่า หน่อไม้สังสังไผ่หน่อยเนาะนี่มันคล้ายๆเลยพี่น้องหน่อก็คือแหม เนี่ยถือฝนคักๆนี่ ได้กินบ่อืดพี่น้องนี่ยายจิ๋วก็กินหน่อไม้ไผ่เลี้ยงนี่แหละ นี่ค่ะปลูกเที่ยเดียวพี่น้อง ผุ่นหน่อมัน เบิ่งเบียร์ผักกระเดาดูยายจิ๋วก็มาจิ้มจังซี่ล่ะไปปลูกพี่น้องมันปิวมา ปลูกน้ำอันคันแท่หน้า มีแต่แนวปลูกพี่น้อง ผู้เจ้าดูบ่ เออถ้าอยู่บนนอกเฮาน่ะมันพอปลูกก็ปลูกพี่น้องเอ้ย ถ้าเฮาบ่ปลูกเฮาก็บ่มีใส่มีกินเด้ กอเดียวก็เกือบเต็มตาแล้วพี่น้องกอนี่ล่ะมันหลายหลาย เว้าพื้นหน่อไม้นี่ยายจิ๋วก็ปลูกพร้อม ปลูกพร้อม ปรับที่เนาะพี่น้องปลูกพร้อมซื้อที่มือซื้อที่เนาะพี่น้องเนาะ อะหน่อหมู่นี้มันพอกระเทินโพดพี่น้อง ปลูกมือซื้อที่พี่น้องซื้อที่ก็เป็นสิบปีแล้วเนาะแปดปีสิบปีแล้วก็จับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป เห็นบ่อันนี้ อันนี้กอนี่ก็มันตายเด้พี่น้อง มันปลูกก้อนหมูเป็นกอแม่นี่พี่น้อง เป็นหยังคือตาย มัน ก้อนตายมันสิเป็นในตัวพี่น้องมันเป็นในแล้วมันก็ตายไปเลยบัดนี้ยายจิ๋วก็บ่ยังบ่ทันเอามาปลูกแทนอยู่ได้สามสี่ปีแล้วจ้ะที่เขาตายเนาะ ส่วนกอ ส่วนกอทั้งกลางนั่นเห็นบ่สังเกตจะมีกอหนึ่งอยู่ทั้งกลางเนาะ ที่จริงมันก็มีกอหนึ่งอยู่ตนตรงตรงงัวเนาะแล้วอีกกอหนึ่งอยู่ทั้งกลางกันแท้แล้วกอนี่มันมีสามกอ ยายจิ๋วสองกอนั่นยายจิ๋วเอาออกเพราะว่ามันแพร่โพดพี่น้องหากมันสังเกต มันสิลงไปในหน้าเนาะ ยายจิ๋วก็เลยเอาออก เพราะว่าแต่ก่อนยายจิ๋วปลูกบักม่วงน้ำคันแท้มันบ่ขึ้นเลยพี่น้องนี่เห็นบ่กอนี่คือกันกอนี่ยายจิ๋ว อ่า สมมุติว่าพี่น้องนี่แหละยายจิ๋วก็บอกเขาเจ้ามาเอาอยู่ อันไปเฮ็ดพันธุ์เนาะ นี่ท่อนเฮ็ดพันธุ์เฮ็ดจังไดเนี่ยอันนี้พี่น้อง มันสิเป็นแบบนี้ที่เฮาเฮาตัดไม้ไปใส่มันบ่มันสิเหลือจังซี่บัดนี้ เฮาก็หาเสียมเขาๆหรือว่ามีดเขาๆนี่ มาแซะนี่พี่น้องงวยออกง่ายคือหยังนี่ถ้าแม่นมันอยู่ข้างๆจังซี่ ข้างๆเป็นโน่นจังซั่นแห้งเอาออกง่ายพี่น้อง เอาออกง่ายพี่น้องแงะออกไปแล้วบัดนี้เฮาก็ไปปลูกนี่บ่ต้องไปซื้อท่อนพันธุ์พี่น้องเนี่ย เฮาซื้อมาเทีเดียวเฮาสามารถขยายพันธุ์ได้เลย เพราะว่าก่อนนี้ยายจิ๋วก็สิเอาออกอยู่นะก็ค่อย ค่อยเอาออกนั่นล่ะพี่น้องมันก็งามคือเก่าเห็นบ่ ต้องเอาออกขุดถอนรากถอนโคนอีหลีเพราะว่าจัดระเบียบเด้ เพราะว่าหากเขาสิออกมาแล้วบัดนี้มันสิปลูกบักม่วงหรือปลูกบักขามบ่เกินเห็นบ่อันนี้ มะขามใหญ่เด้นี่พี่น้องปลูกตั้งหลายปี แต่ว่ายายจิ๋วก็ยังบ่ บ่ได้ย้ายเขาหนีอยู่ ก็ว่าสิสิเอากอหน่อไม้นี่ออกเนาะ ก็เลยบ่เอาออกจักเทื่อเลยพี่น้องจักกอใดสิไปก่อนกัน อ่า เนี่ย หลายปีแล้วเลยนี่พี่น้องมันถือหากไผ่เนาะ จำเฮาต้องจัดระเบียบให้ให้เขาเนาะเวลาเขาปลูกต้นไผ่นี่เพราะว่าปลูก เขาปลูกง่ายแล้วก็งามเด้ต้นไผ่นี่พี่น้องถ้าว่าปลูกก็บ่ได้กินปลูกมันก็ได้กินอยู่ประมาณสามเดือนเนาะพี่น้องเนาะเฮาต้องปลูก ปลูกอยู่ปลูกกินเนาะ ยายจิ๋วว่าก็สิเอามาไว้นี่จักต้นหนึ่งจัดระเบียบเห็นบ่ สังเกตเบิ่งมันก็สิอยู่คู่ อยู่ข้างถนนเนาะ อยู่คู่ให้จัดระเบียบให้เขาอยู่ตรงนี้พี่น้อง อ่าตรงที่เขาสิปลูกบักม่วงหรือปลูกแนวอื่นน่ะพืชที่แบบว่า กินหน่วยกินหยังหาเขาก็บ่ต้องเอาเขาไปไกลเนาะกอไผ่เนี่ย ซ้ำสิกินบ่อืดพี่น้อง มีดฟันเอาเลยเด้นี่ เอา เกิดอยู่กลางกอก็มีพี่น้องเห็นบ่นี่ เกิดมันดีหักเอาเลย นี่คือกัน โอ้ยบ่ต้องไปหาปลายากพี่น้อง แตะกี้แม่นอยู่เนาะพี่น้องเนาะสมัย ผู้เฒ่าผู้ แก่เพิ่นพาเฮาไปหาเนาะ สมัยยายจิ๋วเป็นเด็กน้อยมันบ่อึดเด้เพิ่นบ่แพงโอ้ยสมัยนี้ไปเอาของเขาเจ้าได้บ่ อยู่นำสาธารณะที่ดินสาธารณะพี่ภาษาหมู่นั่นเอาบ่ได้พี่น้อง เพิ่นก็รักษาไว้เนาะปลูกกินเอาพี่น้องสมัยนี้ หาบัดนี้แถวนี้ก็เอาเบิดแล้วพี่น้องบัดนี้สิพาไปคู่สาพี่น้องคู่สามีอยู่สามสี่กอเนาะ ไปคู่สาคุณจ้ะไปคู่สาเลย เด้อ พ่อหญ้าเอ้ย พี่น้องอ้วนบัดนี้ละ มาแล้วจ้าคู่สาจ้าบัดนี้ คู่สานี่เพิ่งจะออก เพิ่งจะได้ ซับเทื่อแรกพี่น้อง เนี่ยกำลังซุ่มเนาะพี่น้อง ได้หลายแถบบัดนี้น้องไปซุ่มพี่น้อง ว้าว โอเค อีกหน่อหนึ่ง เยอะแยะพี่น้อง พอได้อยู่ได้กิน ปลูกบักตาลพี่น้อง ปลูกบักตาลใส่ริมขอบสระเจ้าของพี่น้องกะว่าให้มันเอ็นลงสระเลย เพราะว่ามันเป็นแดนเนาะแดนกับน้องสาวเนาะ นี่ของเราก็ปลูกคือกันต้นม่วง สาเราน้ำเต็มแล้วพี่น้องเราขุดวางแรง แล้วก็ซื้อบักนาวมา มาปลูกเนาะ ไปจ้าไปกอนั่นมาเนี่ย กอนี่เริ่มยาวแล้วพี่น้อง บ่ค่อยได้ย่างมาหาเขา อันนั้นก็ยายจิ๋วบ่เอาดอกอยู่อยู่ทางกลางมันสูงโพดพี่น้องปล่อยให้มันเป็นลำซะ เพราะว่าก็เอาไปได้มันก็สิแก่เนาะพี่น้องเนาะ มันก็สิแก่จ้ะ อันนี้หลุมผักเม็กพี่น้องในผักเม็กเขาโลนมายายจิ๋วก็เลยโกยไปปลูกหลังบ้านเนาะ เป็นเอาไว้ถ้ากินกับลาบเนาะพี่น้องเนาะ ปลูกตอนเอาเนาะเป็นต้นเตี้ยๆจ้า อ่ะพี่น้องมาเบิ่งผลงานบัดนี้ ยี่สิบกว่า ยี่สิบกว่าหน่อเต็มกระตาพอดีพี่น้อง ได้กินจังซี่ละจ้าประมาณช่วงสามเดือนเนาะ มีหยังก็เอาลงมาปลูกพี่น้องอันนี้ปลายายจิ๋วยังบ่ทันปล่อยเนาะเพราะว่าบ่มั่นใจ อ่าย่านได้สูบน้ำไอ้ดำนาเนาะ ก็เลยยังบ่ปล่อยจ้ะแต่ว่ากับมื้อนี้ก็บ่ได้สูบดอกเพราะว่าน้ำมันมีอเจาะพอดีเนาะ หลังจากดำนาแล้วยายจิ๋วยังค่อยสิไปซื้อปลามาปล่อยเนาะค่ะเนาะที่เห็นอ่าดอกบัวนี่ตอนที่มันแล้งมันบ่มีเลยเด้พี่น้องเพราะว่าตอนนั้นยายจิ๋วสิเลี้ยงปลานี่ปลามันสิตัวใหญ่เนาะเพราะว่ามันสิอยู่ในบัวประมาณ สองสาม ปีแล้วเนาะมันสิกินใบบัวกินทุกอย่างเนาะ แต่ว่าหัวเขาก็ฝังอยู่ในขี้ดินหลังจากที่ อ่าให้จิ๋วจับปลาออกไปแล้ว อ่าฝนก็ตกลงมาคอยตกลงมาบัวมันก็เริ่มแตกใบเนาะพี่น้องเขาก็เกิดคือเก่าคือถึงปลาสิกินจังไดก็สร้างมันก็สิแตกออกมาเป็นลักษณะแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะจ้ะมันก็เลยมีเฮาปลูกไปแล้วมันก็บ่ตายพี่น้องถึงปลาสิกินก็เพราะว่ามันเป็นปลานิ่นกับปลาตะเพียนมันสิกินเนาะมันสิกินพืชเนาะ จ้ะมันก็ปงคือเก่าหลังจากที่เขาบ่มีค่ะถ้าเป็นตัวน้อยๆก็มันบ่กินถ้าใหญ่มากมันก็กินจนเรียบเลยพี่น้อง จ้ะเอามื้อนี้ก็ พามาสับหน่อไม้เนาะค่ะเนาะ มาหัวมาสวนได้ยินเสียงบ่ค่ะเรามาแล้วบัดนี้ อ่าน้องเคยเนาะ หน้าเรามาแล้วเรามาไถหน้าให้พี่น้องขอแรงเรามาไถให้ของเราก็กำลังเฮ็ดคือกัน อ่ากำลังดำหน้าอยู่เนาะแล้วก็ ปีกเวลามาให้เนาะ ขอบคุณเราหลายๆอยู่ดอกพี่น้องเออเฮ็ดไร่เฮ็ดนาจังซี่เนาะอาศัยกันเนาะพี่น้องเนาะ จ้าสิละวิถีชีวิตไทบ้านนอกเฮาพี่น้องเบิ่ง เบี้ยกฐินพี่น้องอย่าให้มันเกิดเด้อเนี่ยเดี๋ยวยายจิ๋วสิหาเวลาว่างมาถอนอยู่บ่เกิดบ่ได้พี่น้อง ตอแข็งๆแล้วก็มันสิล่ามเม็ดมันสิสิหล่นสิหล่น มันกินแซ่บก็จริงอยู่พี่น้องแต่ว่าเราต้องจัดระเบียบให้เขาแบบว่าอย่ามาเกิดตรงนี้เลย มันลำบากพี่น้องเนี่ยกฐินเนี่ยต้องจัดหมวดหมู่ที่แบบว่าตรงที่เฮาบ่ใส่ประโยชน์อีหยังเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยจังสั่นเป็นเรื่องเลยพี่น้องจะเอามื้อนี้ก็ อ่า เป็นเวลา อ่าที่ อ่า อำลาพาจากเนาะนะคะเนาะมื้อนี้เนาะคลิปนี้เนาะค่ะอาเจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะจังไดก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่ค่ะชีวิตบ้านๆนี่แหละจ้าอยู่น้ำหัวน้ำสวนน้ำไร่น้ำนาเนาะ แล้วให้แล้วหน้าแล้วก็ ไปหาเงินหาค้ำกันมาใส่พี่น้องอ่าวิถีชีวิตชาวนาเนาะค่ะเนาะจ้าขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่ติดตามที่ชมคลิปจนจบเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า